สู้ 1.9 ได้ไง แรงสุดในโลกแล้ว
สวัสดีครับ
ไปเอารถเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา บทชีวิตแม้มันจะหนักหนา <laughs> ทำไมอ่ะเออทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดถึง 1.9 กันทำไมอะ คือทำไมวะผมอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงเลยเว้ยเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรทำไมคนถึงพูด 1.9 กัน
11 เดือนแล้ววว
ทำไมอ่ะ 1.9 มันทำไมวะอ๋อเขาเอาไปขิงอ๋อเอาไปขิงเหรอ อ๋อ เอาไปขิง โอเค ว่าไงจุก
อะไรครับเปล่าครับเฉยๆไม่ครับไม่ครับไม่มีอะไรครับเดินมาเฉยๆครับ
มีอะไร
สวัสดีครับคุณลุง
เป็นที่อะไรน่ะ
เอ้าไม่เป็นไรครับสวัสดีไงครับผมเดินมาเฉย
ไอเจส
ลุงสวัสดีครับครับ
ทำไม 1.9 มันโด่งดังจังวะ
อะไรคือ1.9ครับลุง
โอเค โทษทีน้อง
ถามแจ็คครับนี่ครับแจ็คมาแล้วแจ็คเขาบอกว่า1.9ทำไมถึงดัง
อันนั้นอาเธอร์พี่อาเธอร์
โอเค
เอออาเธอร์ทำไม 1.9 มันถึงดังอะน้อง
อะอะไรนะครับ
ทำไม 1.9 มันถึงดังวะน้อง
คืออะไรครับ
เออไม่เป็นไรน้อง
คืออะไรพี่เจษ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ไอ้แจ็ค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 
อะไร
1.9ทำไมเขาถึงโด่งดังวะเพื่อน
ฮะ
1.9ทำไมเขาถึงโด่งดังวะ
เออ 1.9 ทำไม
เทรนทวิตเหรออันนี้เทรนทวิตปะเทรน
1.9 อ๋อโอเค
TikTok ปะ
เอาว่ามา
มา ออกรถออกรถนี่ต้องเพลงนี้ออกรถต้องเพลงนี้
สวัสดียามเช้าครับคุณลุง
อ่ะ
มาละมาละไอ้ที่นี่มาละไอ้จุกไอ้จุก
ลุงลุง
<laughs>
มาละไอ้เหี้ยเนี่ย
ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามฉันอีกเลย
อ๋อกูรู้แล้วกระบะปะกระบะอะ
อ๋อ
แล้ว พอรถชน พอรถชนก็ เพลงอะไรวะ
หมดชีวิต
หมดชีวิตแม่มันจะหนักหนา ว่าเราเดือดจะตาเพลงที่สาม
มึงต้องมีชุดยูนิฟอร์มไหมนะ ชุดโรงงานอะ
เพลงที่สามเพลงอะไร
เพลงที่สามต้องเพลงนี้โอมสิบทิศเท้าคืนเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
แต่ 1.9 มันแรงที่สุดในโลกจริงปะก็มันก็แรงจริงนะเพราะมันเป็นเครื่องดีเซลเนี่ยมันก็ต้องแรงกว่าหรือเปล่าวะ ถ้าเขาไปแต่งจริงๆอะก็ไม่มีใครสู้ 1.9 ได้แล้วนะอ้าวจริงๆอะ
แล้วก็แฮชแท็กมองกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนนี่
เอาเหรอ มันก็แรงจริงนะ 1.9 อ่ะมันแรงจริงๆนะถ้าเอาไปแต่งแบบเต็มๆเลยอ่ะมันก็แรงไม่ใช่หรอ อย่างซีวิกผมก็สู้รถกระบะไม่ได้นะดีเซลอ่ะซีวิกผมว่าอย่าไปเล่นกับมันเลย เพราะมันต้นมันจัดมากครับมันต้นมันแบบว่ามันทำมาแบบแค่ประมาณ5-6 หมื่นเราทำไปประมาณ2-3 แสนอย่างเงี้ยก็สู้เขาไม่ได้อ่ะ 1.9 อ่ะ ขอบคุณ OP ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ โบใหญ่ โบมันใหญ่ฮะใหญ่แล้วหัวไอ้เอาหัวมุดไปเนี่ยยัง เข้าได้เลย 5-6 หมื่นอะไรพี่ remap 2,500ไม่หมายถึงถ้าเขาทำไงทำเป็นประมาณสัก50,000อย่างเงี้ยกับเทียบกับรถเก๋งอะทำ300,000อย่างเงี้ยก็สู้แทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผมเคยโดนดันบ่อยอยู่ครับตอนขับซีวิกอะดันไม่รู้จะดันยังไงอะเอาง่ายๆกูขับไปไหนก็ดันอยู่นั่นอะดันเงี้ยดันอยู่นั่นอะขับแซงกูเนี่ยปล่อยหมึกไปแล้วไอ้เหี้ยกูเอาง่ายๆปล่อยหมึกมาเนี่ยไม่ได้อะไรนะกูจะชนอยู่ข้างทางแล้วมองไม่เห็นข้างหน้า ให้ จริงๆคือแม่งขึ้นไปอะ แม่งควันก็เต็มอะไอ้เหี้ยกูก็มองทางไม่เห็นอะ เบรกทีข้างหลังก็ชนตูด ผมว่าจะถ่ายคลิปแล้วส่งไปอยู่แล้วผมก็เอาตังค์อยู่ตอนนั้นอะจริงๆกะจะถ่ายคลิปด้วยซ้ำแล้วก็ส่งอะมัน
มันอยู่ในเรือ
อันหนึ่งอะที่สามารถถ่ายคลิปแล้วก็ส่งไปให้ตำรวจอะไรวะ
อะไรอยู่ตัว
หายแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาในเรือด้วยครับพี่ เดี๋ยวไม่พี่เดี๋ยวไปเอาขนใส่300 โลครับพี่
เออเสร็จขนเสร็จแล้วมารับพวกกูที่บ้าน
ได้ครับพี่ได้ครับ
วันนี้เราจะไปขอจับมือกันนะ เพราะว่ามันจะเริ่มสี่จักรพรรดิแล้วน่าจะไปจับกับโคอีเดี๋ยวจะไปขอโคอีจับมือ
วอร์มไฟอ่ะลุงจะวอร์มไฟอ่ะ
ยอมวอร์มไฟสัก20ไฟก็ ถ้าเราชนะไอ้ถ้าเขาชนะเราก็ให้เงินเขาประมาณสัก5 ล้านอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราชนะเขา เราก็ไม่เอาอะไรแล้วเราก็จะสอนเขาว่าเขาผิดพลาดกันตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย วอร์มไฟก่อนชิงไง
สวยได้ อ่ะบทชีวิต แม่ มันจะหนัก
นะ
ใช่ ไอจีชอบนี่จีชอบนี่จีขับนี่แจ๊ดอ่ะ
เหี้ยอะไรสัตว์
อ่ะตอนนี้กำลังสร้างไอจีมาเร็ว
แจ๊ดจีกี่ม้าแจ๊ดกี่ม้าจี เจ
จีแจ๊ดกี่ม้าจี
จีแจ๊ดกี่ม้า ไม่ขอหาหน่อยดิขอหาหน่อย
จีทรงหมกอ่ะจีจิมทรงหมกอ่ะ
สามมัดสามมัด
12
ทรงหมกแจ๊ดไง แจ๊ดแกหมกไงแจ๊ดอ่ะ
แจ๊ดมึงบอกเหรอจีเอาดีๆ
แกแต่งหมกไงแกแต่งหมกไงแกเอากินแกเอากิน GTR ลุงเลยไง
โอ้ยเกินไป
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์
มันแต่งแจ๊สด้วยเหรอ
ไม่มี
นายก็มาด้วยเหรอ
ไม่ไอจีมันมีซีวิกพี่มันมีซีวิก
อ๋อเหรอครับ
จีขับซีวิกซีวิกแต่งด้วยแต่งเหมือนผมเลย
หมกครับหมกเลย
นายก็ 1.9 เหมือนกันเหรอ
ใช่ซีวิกไอจีหมกจัดเลยพี่
อ้าว
1.9 ท่อลั่นปะเนี่ย
โรงงานได้เหรอนายจี
แม่ อะไรเงี้ยกูจำได้เสียงท่อไอ้จี
สนุกดิมันปะมันปากแม่งเหี้ย ปากแม่ง
ทำไมเดี๋ยวนี้มึงเป็น
มันไม่ต้องตีกับคนอื่นนะตีกันเองเนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้มึงอันธพาลกันอะจี เป็นอันธพาลตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ลุง สภาพแวดล้อมมันทำให้ผมต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
เย้
ทำไมสภาพไปล้อม็
เย ด
ไม่มึงอยู่
ว่าไป
เย
กับพี่เปาไม่ใช่หร้อ
พรุ่งนี้
พี่เปาพาเปลี่ยน
ผมไม่ได้อยาก
มึงก็แต่งตัวออฟ
เหรอ
เป็นหรอก
ไม่มึงก็ใส่ Off-White ได้ไม่ใช่เหรอวะจี มึงเลือกที่จะใส่พวก
ภาพ
Off-White กุชชี่อะไรได้ไม่ใช่เหรอทำไมมึงเลือกใส่บาลองอะ
11 เดือนแล้วครับ
เออเอ้ย
เย็ดเย็ด
เยสเออเยส เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมมึงไปใส่
ใช่เหรอ
ไม่บาลองสำเพ็งอะที่มึงซื้อกับกูนั้นอะที่กูไปพัทยาพอดีอะพากูพาบ่อยกูพาไปสำเพ็งอะเพื่อน
บาลองอ่ะ
บาลองแกอะ
โอเค
เป็นเพื่อนพี่เปาได้ไงเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจเราแล้วเว้ยเฮียไอจีอ่ะ
อะไรวะ
ไอจีมึงเป็นที่อะไรไอจี
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี้ เอา
มันยัง
เดี๋ยวนี้คอมมีปัญหาคอมมีปัญหาก็แบบโทรหาพี่เปากิ้งเดียวเนี่ยเราต้องติดต่อผู้จัดการพี่เปาก่อนนะ
มันยังไม่ได้นอน
แล้วค่อยถึงติดต่อพี่เปาได้อ่ะเอาจริงๆอ่ะดูดิดูไอจีดิ
ใช่
โอ้ยมันทุกคนมันก็ติดต่อผ่านไม่ได้ติดต่อผ่านผมเลยผมก็โยนให้หมดแหละ
โอ้เกินไปพี่ก็มีไอ
ใช่ครับ
พี่นาย
จีคนเดียวไงที่สามารถติดต่อพี่ได้คนเดียวอ่ะ
มันยังไม่ติดต่ออะไรผมเลย
เอ้ยควายลุงวันไหนผมไม่มานะแม่งโทรมา
มัน เว ลามันพักนะมันจะบอกไอ้เปาไอ้เปาวันนี้กูพักนะไอ้สัตว์พิมพ์เฟซมาไอ้เหี้ยไอ้เปาวันนี้กูพักนะผมลง
ร้องไห้ด้วยว่า เพื่อนเพื่อน เว้ยเว้ย
story กับลูกเออรักลูกรักเมียบ้างไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิ
ไอ้สัตว์โทรไปเลยวันนั้น
ไอ้สัตว์
เดี๋ยว
มึง
ไอ้เหี้ย
มึงโทรยังไงมึงโทรยังไงโทรยังไงโทรยังไงมึงเล่ามาดิจีโทร
ไม่ต้องกูลง
เข้าเมืองป่ะเพื่อนเหงาเนี่ยชวนเข้าเมือง
มาไง
ควายเหี้ย
เพื่อน ไอ้สัตว์
มึงทักมาแหมไอ้สัตว์
ยอมรับนะมึงยอมรับป่ะ
เอามึงเอาโชว์หลักฐานมึงโชว์หลักฐานมึงโชว์หลักฐานได้
ทำงานบ้างนะไอ้ควาย โทร
ไอ้สัตว์
ป่ะจี
แชทไหมไอ้ควาย
เดี๋ยวกูแคปไปดูเลยที่มึงโทรมาเอาป่ะ
มึงโชว์หลักฐาน อ่ะ
แหมไอ้ควายแล้วที่มึงโทรหากูอ่ะที่มึงบอกว่าวันนี้กูไม่เข้านะเพื่อนกูพักไอ้สัตว์
กูแค่ทักกูไม่ได้โทรเลยกูไม่ได้โทรมาล่ำไรเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกว่ากู โพสต์รูปคู่กับลูกบอกเออรักลูกรักเมียซะบ้างเล่นแต่เกมไอ้เหี้ยมึงด่ากูอ่ะไอ้สัตว์
มึง เอาก็เรื่องจริงไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงบอกว่าเล่นแต่เกม
ไอ้สัตว์ ก็กูพูดเรื่องจริง
อยู่กับเมียอยู่กับลูก4 ชั่วโมงเล่นเกม6 ชั่วโมงไอ้สัตว์มึงด่ากูให้ไปอยู่กับลูกกับเมียไอ้เหี้ยนี่
เฮียคนแรงอ่ะคนแรงอ่ะจี
ไอ้สัตว์ แล้วบอกวันนี้กูไม่พักแล้วมันบอกว่าวันนี้กูไม่เข้านะเพื่อนบอกเงี้ยลุงคิดดูดิ
ไอ้เหี้ย กูเป็นเมียมึงกูเป็นเมียมึงนะกูรักตายเลยเหี้ยวันที่เขาอยู่นะนอนตี 2ตี 3พอวันนั้นเขาไม่อยู่บ้านไอ้เหี้ยนอนตั้งแต่ 4 ทุ่ม
ไอ้ควาย
ไอ้สัตว์เป็นกูรักตายเลยเหี้ย
เอาเหี้ยบางทีกูก็ปวดหัวไม่โง่
แหมปวดวันที่เขาไม่อยู่บ้านพอดีเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย กูก็มีเวลาพักผ่อนกูไม่ไหวบางทีอ่ะ
ใช้ได้ว่ะจี
ไอ้สัตว์
เขากลับมายังเขากลับมายัง
ใช้ได้ว่ะ
กลับมาแล้วอ๋อเขาจะไม่กลับมาได้ไงเอาไอ้เหี้ยนี่
เขาก็เห็นมึงบอกว่าเขาไปนอนบ้านแม่2 วันกูนึกว่าเขาเก็บเสื้อผ้าไปด้วยเลยไง
โอ้ยมึงรู้ยันเมียเขาเลยเหรอว่าเมียเขาทำ
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
โอ้
อะไรเนี่ยไอ้จี
มึงลึกจังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมึงรู้ลึกจังอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำไมมึงลึกจังอ่ะมึงรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะ บท
วงในบอกมาปะเนี่ย
ชีวิต แม่
อ๋อมันบอกผมตลอดไง
มันจะอ้าว
อ๋อ
ลุงมันบอกผม ตามมันเจอปัญหาอะไรมันก็เล่าให้ฟังตลอด
โอ้ปัญหาชีวิตเหรอ
กูเจออะไรกูยังไม่เจออะไรเลย
โอ้
แบบว่าไปคุย IC นะแล้วโดนเมียจับได้อะไรประมาณนี้ป่ะจี
ก็เมื่อ
ไม่มีลุงไม่มี
วานนี้ไปคุยกับคนนึงกูเล่าได้ปะกูเล่าได้ปะกูเล่าได้ปะ
กูแค่ตามเกมไม่เฉย
อวยตามเกม
ไอ้เหี้ยจี
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ กูแค่ตามเกมไม่เฉย
เล่าดิจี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 เล่าดิ
ไอ้เหี้ยนี่
ไปเมื่อวานนี้เขาไปคุยกับคนนึงเว้ยแล้วผู้ชายเขาถามว่าอันนี้พี่จีบในฐานะเปา JK หรือว่าเจ้าของบริษัท I have ครับ แม่งบอกเลยในฐานะเจ้าของร้าน I have ครับแม่งบอกแบบนี้เลย ไปคิดเอา
มันก็เล่นไปสนุกสนุกไปงั้นแหละไอ้เหี้ยดิ แล้วมึงเสือกได้ยินทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮียพี่เปา เอาดีๆ
ไปคิดเอาเสียจัดเสียจัด
ไม่เขาบอกว่าสปอนเซอร์ในนาม
พี่เปาพี่
JK หรือว่าอะไรกู
อะไรเขาถามเลยที่จีบเขาถามเรื่องสปอนเซอร์ก่อนเรื่องนึงและอีกเรื่องนึงเขาถามเรื่องจีบมึงอย่าเปลี่ยนเรื่องนั่นแน
อ่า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  อ่าอ่า ไม่กูเล่นตาม
่
IC ไงเข้าใจเปล่า IC ไงเพื่อนมึงก็เล่นกูแรงเกินเพื่อน
ไม่ IC เป็นเจ้าของร้านอะ
ไอซีไม่ ไอซีเจ้าของร้านใช่หรอ
อันนั้นมัน OC นะพี่
ไม่ครับมันก็
แปลกๆนะ
มันปากไปหน่อยลุงมันปากไปหน่อย
อ๋อมันเป็นมุกอะเนาะมันเป็นมุกมันเป็น
ลื่นไปหน่อยอ่ะมันลื่น
มันลื่นไปหน่อยมัน
มุกมัน
ไปหน่อยอ่ะ
ลื่นมันไหลมันไหลมันไหล่
นิสัยนี ไม่นิสัยเก่ามันมานะพี่เนาะธรรมดา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่ครับ
มาเองอ่ะมันมาเองอ่ะตามระเบียบอ่ะ
ผม <laughs>
มันเป็นไปตามกลไกอ่ะ
เออ
แหมไอ้เหี้ยกูก็แค่มันปากสนุกสนุกไม่เฉย
พี่เปาแก ไอ้เหี้ยก็พี่เปาแกหล่ออ่ะมึงลองดูดิสมัย
ตัดคลิปหน่อยไหมตัดคลิปหน่อยไหมเอาคลิปนั้นลงหน่อยไหม
เด็กๆอ่ะไอ้เหี้ย
คลิปไหนคลิปไหน
คลิปเมื่อคืนไงไฮไลท์เมื่อคืนอ่ะเจ้าของร้านไอแฮปอ่ะ
สุดตีนดิ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปรับรถแล้วเดี๋ยวจะไปรับรถละ
หักแล้ว
เจ้าชาย
นี่กูลงทำ
เขาว่
TikTok
เหี้ยอะไร
าผมไม่ใช่คนบ้าศรีธัญญาเรียกผมคนไข้อ่ะเขาบอกอ่ะลุง
เดี๋ยวนี้เขาเรียกพี่เจ้าชาย TikTok นะพี่เปา เขาเรียกกันนะ
ก็ทำแล้วมีคนชอบกระทำอ่ะลุง
เออแต่เท่อะพี่
วันนี้แต่แจ็คขายผมนะ
มันนั้นไม่มีอะไรอัปเดตไหมมีอะไรอัปเดตอีกไหมพี่แบบมุกอะ
เยอะเยอะเยอะ20 กว่าคลิป
อ๋อเหรอเย็ดเย็ดเย็ด
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวขอจากแจ็คเนี่ยแจ็คได้ปะขอได้ปะแจ็ค คำเท่าไหร่นะ ประโยคละ30,000เหรอมึงขอผมอะ
เอารถดีกว่าวันนี้แจกรถแล้วนะ
เออ
วันนี้แจกรถแล้วใครส่งเงินแก๊งได้เยอะก็ได้รถไปมี3คันให้เลือก แต่คันที่3อะความทรงจำเลยนะพี่
อ่ะฮะ
ขอบคุณบัสด้วยนะครับก็คือขับไปก็มีแต่คนพูดถึงอะ
ไอ้คันนั้นใช่ไหมลุงผมเห็นแวบ
เวทเหรอเวทเยอะสุดเหรอ เบอร์8ตัวตึงอะ R8 อะ มันคือว่า R8
6 เดือนละครา
R8 เลยเหรอลุง
ใช่ขอบคุณ X R X X R ด้วยครับใช่ R8 พี่
โอเคครับ
มันคือ R8 จริงๆ
เดี๋ยวรอดูเลยครับ ลุงก็ต้องให้คนที่ส่งเงินเยอะที่สุดอะ ผมไม่ได้ส่งไง
นะไปเอารถก่อน